อันนี้ร้านขายหมากม่วงนะโอ้มากไปสั่งยังไงหมากน้ำนมบ่
เออหมักน้ำนมกล่องละสองพันกีบ
กองละสองพันโอ้มีฮอดกุ้ง
หลิงเต้งนะประกอบอีกห้าสิบหัวว่า
กุ้งเต้นเนาะถ้วยเท่าไรแม่
โทษสิบพัน
ถ้วยสิบพันโอ้สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนวันนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านยางใหญ่เนาะเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนเนาะวันนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านยางใหญ่เนาะตลาดนัดประจำวันพฤหัสเนาะเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันพฤหัสเนาะบรรยากาศยามเช้าๆนี่ตลาดนัดบ้านยางใหญ่บรรยากาศอยู่กลางบ้านบ้านยางใหญ่เนาะวันนี้มาซื้อของอยู่ของกินเนาะบรรยากาศตลาดอันนี้ร้านขายหมากม่วงนะม่วงอะโลเท่าไหร่เอ่ยโลสิบพันหมากม่วงโลสิบพันกีบเอาในโลหนึ่งเอาตัวตัวเขียวนี่เด้ออืมกายเอาเอาหน่วยใหญ่ก็ได้สองหน่วยฮะแต่ว่ามันบ่ได้อะร้านขายพืชผักหมักถั่วหมักเพชรโอ้มีน้ำหวานครับทงเท่าไหร่น้ำหวานนะทงห้าพันน้ำหวานสาลีเนาะห้าพันเอาในทงหนึ่งสาลีเด้อหวานสาลีแม่ค้ามาจากบ้านไหนแม่ค้ามาจากบ้านนี่บ่โอ้มาจากบ้านสมไกลๆเนาะสาวผู้ไทยบ้านสม โอ้มากไปสั่งได้ไหมมากน้ำนมบ่
เออหมักน้ำนมกล่องละสองพันกีบ
กองละสองพัน
เออสามจานห้าบาท
เอากองหนึ่ง เอากองหนึ่งมักน้ำนมอ่ะบ่ได้กินโดนอะไรเนี่ย <laughs> เอาตัวใดก็ได้ไหม
เอออาจารย์เลย
บ่ได้กินโดนละลองชิมเบิ่ง
เออ ลองซิมลองแซ่บเยอะ
บ้านยางใหญ่ก็ติดกับบ้านนาคอมติดกับบ้านส้ม แล้วก็ติดกับบ้านสัง อ่าอยู่ใกล้บ้านสัง
มาตีตาลาดกูไผ่กูจนมอดแล้ว
อันนี้ของกินซุก นั่นพี่เลิศนี่ไหม แม่ยังนี่ ปลาทอด อันละพันบ่ อันละพันกีบ อันอันนี้ได้แม่ยังนี่ ตัวนี้ อัวอันเท่าไหร่ อันละสองพัน
หัวลาแล้วก็เออ
เอาเอาหนึ่ง
ไอ้ไก่สองขีดนะนี่ แต่ละสาวไข่ไข่ที่ไข่ไข่แล้วไข่ไปฮะ
อาหารขายอาหารทะเลนะปลาหมึกปลาทู
เด้อป่าเด้อป่าก็มีนะ น้อยนะมันมีเงินทอดนี่บ่ได้พอนะ เงินจุกจ้า มาแม่ลูกมาได้ไหม
นี่ข้าวจีปาเต้เนาะอ๋อข้าวจีนะผู้บ่าวก้อนหนึ่ง ก้อนเท่าไหร่
เก้า
คือเก้าห้าพันกีบเนาะ ก้อนห้าพัน
เอาไว้
เอาอันหนึ่ง มาเมาหมดเลย มาบ้านก่อน เอาไข่ข้าวจี ข้าวจีแซ่บข้าวจีปาเต้เพิ่น ไปก่อน
แซ่บที่แซ่บ
กัดกัดนะ หามัน
เท่าไหร่เนาะ
ก่อน ไปได้แล้วก็ไปซื้อซื้อขายมะขาม
อาหารขายลาบนะ อาหารขายลาบซีนควาย
ขายเพียงเฮ้ย
จ้าจ้อยไปจ้าจ้อยนี่
อันนี้ไม่ฟอยเนาะ ไม่ฟอย ทางด้านหน้าเป็นห้างขายเสื้อผ้าเนาะนี่ อยู่บ่อนี้เป็นเป็นเดินเนาะเป็นเป็นเดินแล้วเป็นลานของประจำบ้านยางใหญ่เพิ่นเนาะ เดินมากว้างๆ สำหรับบ้านยางใหญ่ก็บ่อยู่ไกลจากกันเมืองท่าแขกบ่ปานใด ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตร นี่ร้านถ้วยอันนี้ร้านขายสินควายนะ สินควายสดๆนะ มีตีนควายกระดูกควายตีนควายมีเพียนะ
เก็บเงินผมไหนผมจะ
มีลาบ
เอ็กซ์เที่ยวดูว่า ไปเด้ขึ้นมาเด้สิ เงินกูให้เลย สามโลให้ลุก ที่นี่บ่ได้
นอนเลยเมื่อคืนเนี่ยจะทำเรื่องของคนเงิน เรื่องของเรานอน
เรื่องไปก็มีติ มีเขียวมาเขามาขาย
ผักงามขนาดเนาะ กับลาบเด้ผักขนาดนี้ <laughs> คักคักคัก โอ้อันนี้ก้อนน้ำอ้อยนะ ก้อนน้ำอ้อยพี่น้อง น้ำอ้อยก้อน ปลาดุกปลาดุกพัน
มาเต็มเลยรถอุ้มงงทั้งหมด เจอเย็นเย็นเจอเย็นเย็น จะเคยย่าแล้วเขาเป็นคนย่าเนาะ
นี่ร้านขายซีนหมูเนาะ ซีนหมูยังสดๆใหม่ๆ
มาขายเต้า ร้อยร้อยสามสิบเต้าค่ะ สามพันค่ะ อยู่หน้าเยอะมันได้
อ่าอันนี้ขายผักนะมีส้มผักเสี้ยนนำนะส้มผักเสี้ยน <laughs> นี่ส้มผักเสี้ยนของยายเพิ่นนะมีไม้แปลกนำนะไม้แปลกทงเท่าไหร่แม่
สองพัน
ทงสองพันเอาทงหนึ่งพอดีบ่มีไม้อันดังไฟแล้วเนี่ยบ่มีไม้อ้อยไฟแล้วเอาทงหนึ่งเจ้ามาจากบ้านเลย
บ้านย่างนี่แหละ
บ้านยางนี่เนาะอ๋อมื้อนี้บุญใหญ่บ่บุญใหญ่บ่มื้อนี้
บุญใหญ่วันที่สิบ
อ่ะบุญเขาเห็นเขาเขียนลงเฟซว่าวันที่แปด
วันที่สิบ
ที่สิบบ่อ๋อ
วันที่สิบบุญใหญ่ฮะ
ทอดกุ้ง
หลิงเต้งแล้วก็ขออีกห้าสิบผัวว่า
กุ้งเต้นเนาะ
เออ
ถ้วยเท่าไรแม่
โชยสิบพัน
ถ้วยสิบพันอ๋อยังสดๆใหม่ๆอยู่
ก็มีแต่เจ็ดแสนเพิ่นก็จะได้เขาเจ็ดแสนเขาโอ๊ยผัวว่าบ่จะได้จะซ้ำนั่นแล้วผู้จันราคาซ้ำนั้นว่าคันเฮาได้
กุ้งเต้น โซนอันนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าขายเครื่องนุ่งเนาะบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านยางใหญ่เนาะอาทิตย์หนึ่งมีเท่านึงเปิดเฉพาะตอนเช้าวันพฤหัสเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านยางใหญ่เนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะบ่ได้ไปซื้อมาเกียงช่วยเพิ่นก่อนนะโลเท่ามาเกียงเจ้า
สิบห้า
โลสิบห้า
ขามโลรวมบ่ได้เลยเอ้ยคนละราคาได้มาขาม รวมเดียวก็กัดใส่ยัดใส่มะขามมะขาม
บ่
โอเคเนาะนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านยางใหญ่เนาะเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนเนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเก็บภาพบรรยากาศมาซอกซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี